สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับว่า เราอยากเป็นคนแบบไหนจงเอาตัวเองเข้าไปใกล้ คนคนนั้น หรือคนกลุ่มนั้น อย่างเช่นถ้าเราอยากเป็นคนขยันเราก็เข้าใกล้หาคนที่ขยันไปอยู่ไปคลุกคลีอยู่กับคนที่ขยัน อยากเข้าใกล้อยากเก่งก็ไปอยู่ใกล้ๆคนเก่งไปเข้าอยู่ในกลุ่มที่เป็นคนเก่ง และเราจะเป็นคนเก่งคนถัดไป อันนี้จะเล่าเรื่องแอร์เองเลยนะคะ ตอนที่มหาลัยเนี่ยคือตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยอ่ะคือเอาแค่ผ่านก็พอนะ คือชอบแบบว่าไปทำกิจกรรมไปทำค่ายแบบว่ายิ่งคณะอื่นอะไรอย่างนี้เลยนะอายุสายแบบว่าทำงานเกี่ยวกับสุขภาพใช่ไหมคะทำงานโรงพยาบาลใช่ไหมแต่ว่าไปทำค่ายไปแบบไปทำค่ายติวไปแบบไปคณะวิศวะอะไรอย่างนี้เลย แล้วซึ่งมันก็หนักและการเรียนก็คือหนักมาก แล้วมันมีเทอมหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าอยู่ๆก็เฮ้ยนี่มีโครงการนะ ใครเรียนแล้วได้ A 10 ตัว เอาไปเลย 5,000 บาท โอ้โห ได้ยินแล้วตาลุกวาวเลยค่ะทุกคน 5,000 บาทนี่ครึ่งหมื่นเลยนะ ตอนเรียนมหาลัยนี่คือเราทำเงินไม่ได้อะเฮ้ยมันแบบ ซึ่ง ทุกคนรู้ไหมคะว่า มันดูเป็นไป ได้ไกลได้ยากมาก เพราะเวลาเรียนอะคือเวลามันเรียนแล้วมันสอบเรียนแล้วมันสอบมันแบบมันกระชั้นชิดมากๆ ทุกคนรู้ไหมคะว่าแอร์ทำยังไง แอร์เอาตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้คนที่มันเรียนเก่ง คนที่มันขยันอ่านหนังสือคนที่มันเหมือนแบบเฮ้ยมันเทพจังทำไมมัน แค่อ่านแค่นี้มันรู้แล้วเหรอ ทุกคนรู้ไหมคือแอร์เองอะเป็นคนที่อ่านหนังสือแล้วหลับอ่านยังไงก็หลับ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 ทุกคนรู้ไหมคะแอร์ ไปแบบว่าไปเรียนรู้ไปอยู่กับไอ้คนที่ขยันเนี่ย แล้วคนที่ขยันอ่ะ มันจะพาให้เราขยัน มันจะพาให้เราอ่านหนังสือ ทุกคนรู้ไหม คือแบบว่าความที่มันง่วงอ่ะไอ้ก็หลับ แล้วเพื่อนมันก็อ่านซึมหัวเราอย่างเงี้ย แล้วพอเราจะหลับมันก็เรียกตื่นให้มาฟังให้แบบเนี้ยค่ะ เราก็เลยกลายเป็นคนที่ขยันคนที่สาม นึกออกไหมคะ คือในกลุ่มนั้นอ่ะ มันก็จะมีคนเก่ง ทุกคนรู้ไหมว่าตอนที่เรียนอ่ะ มันเรียนแบบว่าถ้าจำไม่ผิด12หรือ14ตัว คือเราต้องได้ A 10ตัว ทุกคนรู้ไหมว่า ไอ้แค่การที่เราไปอยู่ใกล้คนขยันเนี่ย มันทำให้เราแบบว่ากลายเป็นคนคนนั้นได้จริงๆ คือแบบ คือจะได้ A 10ตัวนี่มันต้องเทพมาก ทุกคน แล้วแบบว่าอะแล้วไอ้ก็ไม่ใช่คนที่แบบเก่งอะไรขนาดนั้นน่ะนึกออกไหมคือแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเรารู้จักเอาตัวเองไปใกล้คนที่ขยัน คนที่แบบว่าเป็นแบบว่า เป็นสังคมดีๆที่ผลักดันกันไป เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากแบบว่า มีกลุ่มพลังงานดีๆ มีสังคมในการเทรดที่ดีแอร์ก็มีกลุ่มฟรีนะคะ ทุกคน เข้าไปได้นะคะ ดูลิงก์หน้า TikTok ทุกคนขยันทำการบ้าน